วันนี้อยู่ที่จิตนาวานะคะ จิตนาวาโฮมสเตย์เดี๋ยวพี่เพนมารีวิวอาหารให้ดูนะคะว่า คนละบุฟเฟ่คนละ1,700มีอะไรบ้างก็เนี่ยค่ะ มีหอยนางรมนะคะ สดๆเลยค่ะเนี่ย
รวมที่พักด้วย
รวมที่พักนะคะ1,700นี้รวมที่พักอาหารเช้าเที่ยงเย็น ท่านละนะคะ เนี่ยค่ะ มีกุ้งตัวโตๆมีหอยนางรมนะคะ ปลากระพงน้ำปลา ปลาหมึกสดๆเลยค่ะ น้ำลายไหลแล้วตอนนี้คนรีวิวอะ แล้วมีปูกุ้งโตๆปูตัวโตๆมีกุ้งแช่น้ำปลานะครับน่าทานมากเลย มีกุ้งอบวุ้นเส้นด้วยครับ ต้มยำปลากระพงโอ้โหน่าทานทั้งนั้นเลย
จะหมดไหมเนี่ยสองคน
คุณพจนารับประทานได้เลย ก็ประมาณนี้นะคะ มารีวิวให้ดูว่า ในเซ็ต 1,700 ต่อท่าน นะคะ ที่จิตนาวาโฮมสเตย์ตั้งอยู่ที่ อำเภอ
แหลมสิงห์
แหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีนะครับ ตอนนี้ก็เนี่ยค่ะ คุณพจนาจะ
ทานข้าวด้วยกันค่ะ
รับประทานแล้ว
ทานข้าวด้วยกันนะคะ
คิดว่าทานหมดไหมครับ คุณพจนา
ไม่น่าจะหมดอะค่ะ
ไม่น่าจะหมดนะครับสองท่าน
แค่กุ้งนี้3 ตัวเข้าไปก็อิ่มแล้วดูปูอีกอันนี้คือยังไม่พอเท่านี้นะคะถ้าอยากจะเติมตอนไหนก็
<laughs>
เติมได้เลยค่ะ
ก็จัดเต็มจริงๆค่ะ ปูก็ตัวใหญ่ๆนะคะ ดูก็เราก็รีวิวให้ดูปูตัวใหญ่ๆเลย
มีครีมหนีบให้ด้วย
มีครีมหนีบด้วยนะครับ แล้วก็มี อันนี้คุณพจนาไม่ทานหอยนางรมนี
ว้าวว้าวว้าว นี่่
ว้าว ใหญ่จริงๆ
ตัวใหญ่มากๆเลยค่ะ ไม่พอเท่านี้นะคะมีเติมได้อีกค่ะ เติมได้เรื่อยๆเลยค่ะจะไม่มีจำกัดเลย
โอเค
1,700รวมที่พักรวมทริปที่แพน้ำด้วยกินปูดูเหยี่ยวค่ะ เนี่ยค่ะต่อคนต่อท่านนะคะ1,700
แล้ววันนี้มาสองท่านนะครับ พี่เพนกับพี่นา
แต่วันนี้เรามาสองท่าน
และจะรับประทานเช่นไรหรือ <laughs> ก็วันนี้ก็ประมาณนี้ละค่ะรีวิวให้ดูถ้าใครอยากมาก็ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะคะ สำหรับคลิปนี้พี่นาขอหม่ำก่อนแล้วกัน สวัสดีครับ